สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง JK ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ แอดมินมานำเสนอรถเรียบหรูสไตล์ผู้บริหารให้ท่านได้รับชมกันค่ะ ท่านใดถูกใจแบบกว้างๆนะคะ คันกว้างๆคันใหญ่ๆนะคะ รุ่นนี้เลยค่ะ ราคาไม่แรงสามารถจับต้องกันได้นะคะ พร้อมกับรถสวยๆด้วยค่ะ รถ Toyota Camry รถปี 05 ราคา 78,000 บาท ราคานี้ตามสภาพนะคะ รถติดแก๊สค่ะ เครื่องยนต์ 2,400 cc Q ตัวท็อปสุดนะคะในปี 05 เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างแน่นค่ะ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ ระบบแก๊สวิ่งได้ปกติประหยัดด้วยนะคะ เหมาะกับยุคน้ำมันแพงเลยค่ะ ตอนนี้เชื้อเพลิงเบนซินกำลังปรับขึ้นราคากันอยู่เรื่อยๆนะคะ สนใจอยากประหยัดต้องหันไปใช้แก๊สกันแล้วค่ะทุกท่าน ภายในสภาพสวยแอร์เย็นเพลงเพราะนะคะ สีสันดูดี ภาษีพรบปี 67 รถอยู่แถวลำลูกกาคลอง7ค่ะ 78,000 บาท สนใจทักไปคุยกับผู้ขายได้โดยตรง นัดหมายไปดูด้วยตนเองนะคะ ควรเดินทางไปดูรถด้วยตนเองค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านโดยตรง ได้ตรวจสอบสภาพรถ ได้ดูเอกสารต่างๆ ให้ชัดเจนและเป็นที่พึงพอใจนะคะ แอดมินเพียงแนะนำเบื้องต้นกันเท่านั้น เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้า ในวันนี้ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ